คุยกันวันอังคารกับช่างโห้วันนี้นะครับสำหรับอังคารนี้เป็นอังคารที่ห้านะครับก็ เป็นอังคารต้นปีพอดีนะครับ วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมว่า หกสิบหกแล้วนะฮะอายุก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็นับว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับและก็ของเพื่อนๆอีกหลายท่านนะครับที่เราอยู่กันมาได้จนถึงยุคที่ โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมันเฟื่องฟูนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาความรู้นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้จาก ช่างเพื่อนร่วมอาชีพอื่นๆนะครับเอามาไว้เป็นการแก้ปัญหาให้กับตัวท่านเองนะครับหรือว่าบางปัญหาเนี่ยนะครับเราเคยพบเจอมามาตั้งแต่อดีตเราไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาของมันคืออะไรและเราก็ได้มาไขข้อข้องใจเอาในยุคนี้นี่เองนะครับหลายๆเรื่องนะครับก็มาเฉลยเอาในช่วงของที่โลกออนไลน์มันเฟื่องฟูนะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันเลยมีเพื่อนหลายๆท่านนะฮะไม่อยากจะเรียนรู้จากโลกโซเชียลนะครับก็พยายามที่จะปิดกั้นว่าโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ ยูทูบ เนี่ยนะครับมันไม่ดีมันมีแต่เรื่องหลอกลวงนะครับ ช่างที่เป็นช่างจาก ยูทูบ เนี่ยเป็นช่างที่ รู้ไม่จริงนะฮะก็ขอบอกซะก่อนเลยว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามีเพื่อนหลายๆท่านนะครับ มีอาจารย์หลายๆคนเลยนะครับที่มีความรู้มากๆเลยนะครับอยากจะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะฮะหลายๆคนครับก็มาทำคลิปเนี่ยครับสอนแบ่งปันประสบการณ์นะครับสอนความรู้ที่ไม่เคยมีใครได้รู้มาก่อนนะครับเทคนิคต่างๆนะครับก็เอามาเปิดเผยกันอยู่ที่เรานะอยู่ที่เราว่าเราจะรู้วิธีการหาความรู้นั้นหรือเปล่า เราจะแยกแยะได้ไหมว่าอันไหนคือจริง อันไหนคือไม่จริงอันนี้ที่ผมทำเนี่ยคือ ใช้ได้จริงเราก็ใช้ได้นานจริงๆด้วย ครับฉะนั้นเวลาที่ เพื่อนๆนะครับดูคลิปที่ผมทำเนี่ยก็เชื่อใจได้เลยว่ามันใช้ได้แน่ๆนะเพียงแต่ว่าสำคัญว่าจุดไหนที่ผมบอกให้ระวังเราก็ต้องระวังนะครับหรือว่าอันไหนที่บอกให้ต้องทำต้องดูเป็นพิเศษเราก็ดูตามนั้นเป็นพิเศษไปครับ ที่ผมสามารถจะมาบอกเพื่อนๆได้ในเรื่องของงานซ่อมพัดลมเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยทำพัดลมเป็นอาชีพจริงๆครับในยุคสมัยนั้นซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยนะพ่อชอบบอกว่า อย่าเก่งเหมือนเป็ดแม่ด้วยนะทำอะไรอย่าเก่งเหมือนเป็ดทำอะไรอย่าเก่งเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทุกอย่างชอบทุกอย่าง เรียกว่าสารพัดช่างก็ได้นะฮะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยอะไรเดี๋ยวอยากรู้เรื่องนู้นแล้วหรืออยากรู้เรื่องนี้นะผมอยากรู้ไปซักทั้งหมด มันทำให้พ่อแม่เนี่ยเขาก็คงจะเห็นนั่นแหละนะครับเขาก็พูดบ่อยจนวันหนึ่งเนี่ยผมมีโอกาสได้มาจับ พัดลมเนี่ยนะฮะลองได้ซ่อมแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเอาละวะ พัดลมเนี่ย จะเป็นงานหนึ่งที่เราเนี่ยรู้ ให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราจะไปคุยกับใครก็ได้ในฐานะคนทำเป็น นะไม่ใช่ในฐานะคนแบบ รู้งูงูปลาปลานะมันก็เลยทำให้เราเกิดความตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องงานพัดลมตั้งแต่นั้นมานะ เปิดร้านซ่อมพัดลมนะผมเปิดเป็นเพิงเล็กๆอยู่ริมถนนนะครับมันมาจากที่เศรษฐกิจปี สี่สิบ นะฮะทำให้ผมเนี่ยจับพลัดจับผลู ต้องเปลี่ยนจากการขายกับข้าวในโรงงานนะมา ทำซ่อมพัดลมจากที่ว่าผมไปขายของเก่าแล้วผมไปเจอพัดลมแล้วซื้อ ซื้อพัดลมจากร้านของเก่ามาทำขายนะมันเลยเป็นการจุดประกายให้ผมเนี่ยมาซ่อมพัดลมพอซ่อมพัดลมไปสักพักมันก็เกิดความคิดนั้นขึ้นมานะฮะ เพราะผมจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยชอบทำทีละอย่างนะไม่ใช่ว่า ชอบทำทุกอย่างแต่ทำทีละอย่างนะ ฉะนั้นผมเปิดร้านซ่อมพัดลมผมไม่รับอย่างอื่นเลยจนคนเนี่ย นะครับเขาก็ ปามาสหลายๆคนเขาปามาสเลยว่าไปไม่รอด ไปไม่รอดหรอกไปไม่รอดหรอกเพราะว่าพัดลมเนี่ยแปดสิบบาทจะไปรอดได้ไง นะครับเพราะที่เขาพูดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเดินมาพูดหรอกเพราะว่าเขาเอาอย่างอื่นมาให้เราซ่อมแล้วเราไม่ซ่อมไง พอเราไม่ซ่อมเขาก็ต้องเกิดความแบบ โมโหโมโหในใจลึกๆเขาก็บอก ไปไม่รอดหรอกซ่อมอย่างเดียวไปไม่รอดหรอกนะแต่ มันไม่ใช่ความคิดเราเราคิดว่า วันหนึ่งนะวันหนึ่งเราจะต้องได้รับงานจาก ร้านซ่อมทีวีในละแวกที่อยู่ใกล้เราแล้วก็ ร้านซ่อมอื่นๆนะครับที่เขาไม่มีความเชี่ยวชาญ เขาต้องส่งงานให้เราทำนะฮะผมจะต้องไปให้ถึง ตรงนั้นให้ได้นะวันหนึ่งนะฮะใจที่คิดอยู่ตอนตอนนั้นนะฮะ และสุดท้ายผมก็ผมก็ทำสำเร็จนะฮะสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะว่าพอเราเปิดร้านซ่อมพัดลมไปสักพักหนึ่งคนก็เริ่มรู้จักเราในฐานะร้านซ่อมพัดลมเพราะว่าเราซ่อมอย่างเดียว ซ่อมอย่างเดียวมันต้องมีอะไรดีสิวะมันซ่อมอย่างเดียวนี่หว่านะฮะ คนก็เริ่มมาคนที่เก็บพัดลมไว้บางคนเก็บไว้บนยอดตึกบ้างอะไรบ้างที่เขาเสียแล้วเขาไม่อยากทิ้งเขาเสียดายเขาก็ ขนมากันขนมากันนะฮะช่วงแรกๆนะโอ้โหซ่อมกันแบบ เรียกว่ามือเป็นระวิงนะมือเป็นระวิงเพราะว่าผมซ่อมแล้วส่งเลยด้วยนะครับฉะนั้นก็คือมาเนี่ยบางทีรับไม่ได้ก็รับไม่ได้นะเพราะว่าผมมันทำอยู่ริมถนน แล้วก็พอรับเนี่ยงานส่วนใหญ่เนี่ยช่วงแรกนะผมก็ทำแล้วก็ส่งเลยเพราะผมไม่มีที่เก็บ นะครับผมไม่รู้จะขนไปไหนฉะนั้นลูกค้าก็คือเช้ามาเย็นก็ต้องมาเอากลับไปนะครับ ก็ซ่อมอยู่สักสามสี่ปีมันเริ่มอิ่มตัวคือมากันหมดแล้วมากันเกือบหมดแล้วจนเราเนี่ยรู้จัก คนเนี่ยรู้จักกันไปทั่วฉะนั้นพวกร้านซ่อมทีวีซ่อมอะไรเนี่ยเขาก็มาจริงๆนะโดยเฉพาะร้านซ่อมมอเตอร์ใหญ่ๆซ่อมมอเตอร์โรงงานเนี่ยเขาไม่ถนัดพัดลมอ่ะเพราะมันเล็ก ก็มาเวลามีงานพัดลมเขาจะส่งมาให้เราแล้วเราก็จะเป็นคนซ่อมพัดลม อยู่ เจ้าเดียวในย่านเนี่ยพระสมุทรเจดีย์แถวเนี้ยนะฮะเราจะซ่อมอยู่เจ้าเดียว แล้วก็สักสามปีเริ่มอีกตัวผมก็มารับเครื่องซักผ้าขึ้นมาอีกอย่าง ที่รับเครื่องซักผ้าอีกอย่างเพราะเราเช่าตึกด้วยนะฮะเราเริ่มเช่าตึก ก็ทำให้รายจ่ายมันสูงขึ้นนะครับก็เลยต้องรับซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยแต่ว่าก็รับแค่เครื่องซักผ้านะฮะ เครื่องซักผ้าก็เลยมีอีกงานหนึ่งคือเครื่องซักผ้า ก็เลยกลายเป็นสองอย่างที่เรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะก็คือเครื่องซักผ้ากับพัดลม ครับฉะนั้นมาถึงวันหนึ่งเนี่ยผมก็เลยเอา เออผมมีโอกาสแบบเนี้ยเวลาผมมีด้วยมาสอดคล้องกันหลายอย่างก็เลยเอา วิธีการซ่อมพัดลมวิธีการเทคนิคการทำงานอะไรต่างๆก็เอามาทำคลิป แบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้ดูแต่ว่าที่ไม่ทำเครื่องซักผ้าเพราะอย่างว่าเครื่องซักผ้ามันไม่มีมันใหญ่แล้วก็เครื่องซักผ้าเนี่ยมันยากกว่ามันยากกว่าที่คนทั่วๆไปนะจะทำได้เลยนะมันไม่เหมือนพัดลม พัดลมเนี่ยมันราคามันก็ถูกนะฮะทำไม่ได้ก็ทิ้งไปก็ไม่กี่บาทนะมันก็ไม่มีอะไรเสียมาก ก็ซ่อมกันได้ฉะนั้นก็เลยเลือกเอาพัดลมนี่แหละนะฮะมา ให้ซ่อมให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้กันบางคนก็ไปซ่อมแล้วก็เป็นงานอดิเรกหลังเลิกงานเยอะนะเพราะผมก็เคยทำเป็นงานอดิเรกมาก่อนที่จะซ่อมขายเป็นซ่อมเป็นร้านเป็นเรื่องจริงจังผมก็ ทำช่วงต้นก็เป็นงานอดิเรกหลังจากขายกับข้าวนะช่วงบ่ายก็มาซ่อมพัดลมฝากเขาขายนี่แหละเป็นงานอดิเรกกันเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมจนมันอยู่ตัวนะผมถึงได้ขยับ มาเป็นเปิดร้านเป็นเพิงซ่อม ริมถนนจริงจังนะครับไอ้เครื่องริมถนนมันมาที่หลัง ซ่อมจริงจังมันมาที่หลังงานอดิเรกมันมาก่อนนะครับ ใช่มันมาจากงานอดิเรก แต่ว่าเครื่องซักผ้ามันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อนจะไปหาซื้อเครื่องซักผ้าจากร้านของเก่ามาลองซ่อมอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันยากกว่า ก็เลยเอาพัดลมมันง่ายกว่าครับกอบกับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือมันถ่ายคลิปวิดีโอได้มันสามารถจะโพสต์คลิปลงใน ยูทูบ มีช่องเป็นของตัวเองได้มี Facebook ไว้บอกเพื่อนๆประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้นะมันมีช่องทางมากมายที่ทำให้เราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ นะครับมันเป็นโอกาสที่เรียกว่าสอดคล้องกันทุกอย่างสมัยที่ผมทำพัดลมเนี่ยผมก็เคยคิดนะสมัยที่ผมทำเครื่องซักผ้าผมก็เคยคิดว่าถ้าอนาคตมันมีแบบว่าสามารถที่จะโทรศัพท์เห็นหน้ากันได้เพราะเมื่อก่อนมันมีแต่เรื่องเล่าว่าว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนั้นมันมีแต่เรื่องเล่า ผมก็คิดว่าผมจะให้ลูกน้องเนี่ยไปทำงานแล้วผมเนี่ยก็จะสั่งงานอยู่ที่ร้านนะแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยโทรศัพท์ไปไปดูว่า ว่า อาการเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงถ้าผมฟังแล้วผมก็จะสั่งงานทางทางทางโทรศัพท์เลยนะสมัยนั้นมันยังไม่มียังไม่มีแต่ว่ามัน มันมันมันมีเพียงแต่ว่าจะมีไงเหมือนในนิยายว่ามันจะมีอนาคต อนาคตเฮ้ยจะโทรศัพท์เห็นหน้ากันนะสมัยก่อนเนี่ยโหมันก็เป็นเรื่องตื่นเต้นไงโหจะเป็นไปได้หรอวะโทรศัพท์ด้วยเห็นหน้าด้วยอะไรเงี้ย นะแล้วสุดท้ายตอนนี้มันก็มีแล้วนะครับมันก็เลยทำให้สามารถที่จะทำแบบนี้ได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีร้านแล้วนะผมเป็นร้านขายไข่ไปแล้วตอนนี้ผมมาขายไข่ ถามว่าคนถามโอ้ยพัดลมมันไม่ดีเหรอซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามันไม่ดีเหรอ มันดีนะครับมันดีมันดีแต่ว่า เอ่อถ้า ถ้าเราไม่ทำจนถึงขนาดที่ว่าขยายไปเป็นศูนย์แล้วก็มีลูกน้องเยอะแยะเนี่ย นะครับ มันก็ งานมันก็จะอิ่มตัวอยู่เท่าที่เรามีแรงที่จะทำไหวแค่นั้นเองและอย่างหนึ่งการที่เรามีคนงานมีลูกน้องเนี่ยบางทีงานเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมได้ นะครับเราไม่สามารถจะควบคุมได้แล้วผมเป็นคนที่ว่าถ้างานเราไม่ดีจริงเนี่ย ไม่ดีจริงเนี่ยนะครับเราจะไม่สบายใจมากๆเลยนะบางทีลูกค้าโทรมาว่า ซ่อมไปอ่ะสมมุติเครื่องซักผ้าเนี่ยซ่อมไปเนี่ย มาใช้ได้ เสียแล้วนะ ไม่นี่งูเรากินข้าวไม่ลงแล้วมีความรู้สึกว่าแบบอึดอัดแล้วอยากจะแบบ อยากจะเหาะไปดูอ่ะอยากจะเหาะไปดูว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นยังไง ครับคืองานเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ย ผมจะไม่ค่อยปล่อยผ่านนะครับก็คือสมมุติว่าลูกค้าขนไปแล้วนะกลับไปแล้วเนี่ยไปเสียเนี่ย บอกให้ลูกค้ากลับมาอีกรอบเนี่ยเราแทบจะให้เงินไปด้วยเลยนะเพราะว่าเกรงใจลูกค้ามากที่แบบต้องขนไปขนมาเนี่ยเราความรู้สึกว่ามันผิด ความรู้สึกของเราคือผิดนะไม่ใช่ว่า โอ้ก็รับผิดชอบแล้วไงอะอะไรอะจะเอาอะไรอีกไม่ใช่เราไม่ได้เขาไปซ่อมเขาซ่อมไปเนี่ย ผ้ามันคาอยู่ในเครื่อง แล้ว เขาอะลำบากที่จะต้องวิทน้ำออกจากเครื่องนะเขาไม่ใช่ช่างถ้าเขาช่างเป็นอย่างเราอะโอเคเราอาจจะรู้วิธีว่าทำยังไงเราจะปล่อยน้ำได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องนะแต่ว่าลูกค้าทำไม่ได้ไง โอ้เอาออกก็เอาออกลำบากเฉอะแฉะเละเทะไปหมดนะฮะเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมันทำให้เราเราอะรู้สึกว่าเกรงใจลูกค้ามาก นะครับเกรงใจลูกค้ามากกับเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นถ้าเรามีลูกน้องเนี่ย เอ่อก็จากที่เคยมีนะมันทำแล้วมันไม่ได้ดังใจไงมันทำแล้วมันไม่ได้ใจคือว่า คือทำถ้าไม่ได้ทำด้วยหัวใจไม่ได้ทำด้วยใจอ่ะมันจะทำมาออกมาแค่แค่ให้มันใช้ได้ก็คือจบ สมมุติว่าหนูกัดสายหนูกัดสายข้างบนเนี่ยนะฮะ ผมจะทำเนี่ยกันหนูเนี่ยกันจนแน่ใจว่า มันเข้าไม่ได้จริงๆนะฮะจะอุดทุกจุดทุกรูจะทำแล้วก็ นั่งมองดูอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะมั่นใจแล้วว่ามันไม่เข้าเพราะว่าหนูบางบ้านนะฮะ ทำเสร็จไปส่งเช้าเย็นกัดอีกแล้วนะครับคือหนูบ้านบางบ้านเนี่ยหนูเยอะมากนะครับฉะนั้นเทคนิคการกันหนูนะมีหลายแบบนะครับแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งถ้าบ้านไหนมากสุดๆเลยเนี่ยนะ บางทีเนี่ยซ่อมสองครั้งสามครั้งหนูกัดทำยังไงไม่หายนะฮะผมจะมีวิธีบอกลูกค้าเหลืออีกวิธีเดียวนะคือเปิดฝาหลังออกเลย นะฝาตรงวาล์วน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ายอมนะผมจะมาทำไว้เลยว่าเวลาลูกค้าจะเสียบปลั๊กนะลูกค้าก็เอาไอ้ฝาที่ของเดิมมันฝาเนี่ยวางปิดลงไปเลยมันก็จะเข้าล็อกแต่เวลา ซักเสร็จนะเอาออกแขวนไว้นะครับเพราะว่าธรรมชาติของหนูนะครับมันจะไม่มากัดประเจิดประเจ้อนะ ก็คือเราจะไม่เห็นหนูตามพื้นนะฮะเราจะไม่เห็นหนูถ้าถ้าหนูเห็นเรามันจะหนีเรา นะครับฉะนั้นถ้าตรงไหนโล่งตรงนั้นจะไม่มีหนูนะครับที่มันมีหนูเพราะมันมีฝาปิดอยู่พอมีฝาปิดอยู่เนี่ยมันก็จะแอบกันอยู่ในนั้นนะฮะแล้วมันก็จะคือกัดนู่นกัดนี่มีความสุขของมันไปนะเพราะว่าไม่มีคนเห็น ก็เหมือนกับว่าตะกร้าผ้าเนี่ยต่อให้รกแค่ไหนก็แล้วแต่ นะต่อให้รกแค่ไหนก็แล้วแต่แต่หนูมันไม่ไปกัดหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเอาอะไรไปคลุมไว้มิดชิดสินะเดี๋ยวมันก็จะแอบเข้าไปกัดกันนี่คือวิธีสุดท้ายจริงๆนะก็มีมีทำไปนะฮะหลายบ้านบางบ้านก็เคยทำถึงขนาดที่ว่า เป็นแผ่นอะคริลิกเข้ามาแทนเลยนะใช้แผ่นอะคริลิกใสปิดแทนไปเลยให้มันแบบ ให้มันโล่งๆให้หนูมัน แบบเห็นเราอ่ะเหมือนกับเป็นโล่งๆอ่ะนะครับมันก็จะจะแก้ปัญหานี้ได้สำหรับบ้านที่หนูจะจัดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะที่สมัยก่อน ก็คือว่าถ้าทำผมจะต้องทำดีที่สุดนะครับแล้วก็เทคนิคเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่ความคิดณเวลานั้นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยล็อกผมจะไม่จดอะไรเอาไว้เลยนะใครมาถามว่า ค่าอะไรเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่ผมจะไม่รู้หรอกเพราะว่าผมไม่จดเพราะผมไม่ชอบจดแต่ว่าผมจะรู้ได้จากการสัมผัส การจับการสัมผัสนะฮะการฟังการดู นะลูกค้าเนี่ยก่อนเนี้ยพอไปดูงานบ้านลูกค้าเนี่ยไปตามไปดูเครื่องซักผ้าเนี่ย ลูกค้าถามเรื่อยแหละ อ้าวมาแค่นี้แล้วจะมาดูยังไง มาแค่นี้แล้วจะรู้เหรอก็คือว่าผมไปเนี่ยนะครับไขควงตัวหนึ่งไขควงตัวเดียวนะพวกมีดพวกอะไรไปหาข้างหน้านะแล้วก็ ถ้ามันมีอะไรมากกว่านั้นถ้าไขควงตัวเดียวซ่อมไม่ได้นะครับ ซ่อมไม่ได้ก็แสดงว่าผมต้องเอากลับมาที่ร้านครับก็มีแค่นี้นะครับเพราะนั้น ก็จะเปิดให้ลูกค้าดูเลยว่าเสียตรงนี้เสียตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็คือว่าถ้าซ่อมไม่ได้ตรงนั้นนะ เพราะว่าเครื่องมือที่ติดตัวเราไปด้วยก็คือตานะหูนะครับแล้วก็มือเราเนี่ย นะไอ้ส่วนพวกนี้คือสิ่งที่ผมใช้อยู่เสมอ หลายๆท่านจะว่าบางคนเนี่ยหาว่าผมโอเวอร์นะครับแค่เอามือไปแตะแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเสียไม่เสียนะ แตะเราไม่ได้แตะเฉยๆนะฮะเวลาที่เราเปิดจังหวะกดจังหวะปิด จังหวะปิดจังหวะเปิดนะฮะมันจะมี มันจะอ่ามันจะเหมือนกับมีความรู้สึกได้ที่มือหรือถ้ามันเงียบมากๆก็เอาหูลงไปแนบเลยมันจะมีความรู้สึกได้ ที่หูเสียงจะนิดจะหน่อยอีทอาร์ตนิดหน่อยก็แล้วแต่นะหรือถ้าไม่มีเลย ก็จะประเมินได้อีกแบบหนึ่งนะครับ จมูกนะจมูกนะฮะสำคัญเลยตามองที่ขอบถังด้านในนะฮะว่ามีร่องรอยตีนหนูหรือเปล่าจมูกดมไปดมไปตามตามรอยต่อของฝาปิดนะถ้าได้กลิ่นฉุนเยี่ยวหนูก็ตีราคาก่อนเปิดได้เลยว่าหนูกัดสายอาการอาการที่มันสอดคล้องกันนะนี่คือประสบการณ์นะฮะของการทำงาน นะครับก็ ตาดูหูฟังอะไรอย่างที่เขาว่าเหมือนที่เราคิดว่าหมอแมะรู้ได้ไงว่าหมอแมะรู้ได้ไงเขาก็รู้แบบนี้แหละ นะครับเราก็รู้ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเรารู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่จากการที่เราทำนานๆแกนพัดลมเนี่ย แค่จับดึงจับโยกนิดๆเดียวเนี่ยหรือว่า เปิด คลำสัมผัสดูเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าเป็นอะไรเพราะว่า ความยาวนานที่เราทำมานะมันเป็นประสบการณ์ที่สอนเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามทางนะแล้ว ก็เป็นเราเรียกว่าทำงานหน้าเดียวนะคือเรียนรู้เรื่องเดียวนะครับมันก็ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ในเรื่องนี้นะครับก็เลยนำเรื่องนี้แหละมาสอนให้กับ เพื่อนๆได้ทางโลกออนไลน์นี้ได้นะคืออย่าเรียกว่าสอนเลยต้องเรียกว่าแบ่งปันดีกว่าเพราะว่าเพื่อนที่รับความรู้นี้ไปนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นแบบของตัวเองได้อีกเยอะแยะนะครับใครถนัดแบบไหน หรือจะทำอย่างไรมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันหรอกเพราะบอกแล้วว่าช่างเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุด เราก็แค่ มีใครมาจุดไฟให้เราหน่อยนะเราก็สามารถที่จะไปทำต่อได้แล้วนะครับ ก็ผมก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ เอาความรู้นะครับมาแบ่งปันแล้วก็จุดไฟนะในซวงนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีรายได้เสริมกันเข้ามาทุกๆคนนะฮะก็ ปีนี้แล้วก็ปีจะถัดไปด้วยนะฮะสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงครับสำคัญที่สุดคือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมามีความสุขทุกๆคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไปครับสำหรับวันนี้เราก็คงจะคุยกันเพียงเท่านี้นะครับไว้อังคารหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ